สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับเมื่อนี้บ่าวแอมเราทงพร้อมทีมงานครับได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อแดงครับ เอฟ ซี พ่อแดงผีหัวขาดครับ เอฟ ซี สามงวดซ้อนเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาครับสองสี่สองสี่ครับก็ถือว่ามีโชคครับ เอฟ ซี มาเมื่อนี้ต้องตามต่อครับว่าผีหัวขาดนี่มาหาเราบอกมาบอกหรือยังครับ เอฟ ซี แต่บ่ผิดหวังครับ มีปูครับ เอฟ ซี เป็นปูเจ้าที่เจ้าทางอยู่บ้านพ่อแดงนี่แหละครับ มาเขียนเลขให้ตัวแดงจึงคืงครับใส่ผาผนังบ้านครับใส่ผาผนังบ้านครับ เอฟ ซี เนาะอู้คักคักแห้ม คักแห้งครับพ่อแดงอยู่ทั้งผุนครับแต่ก็มี เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมมี เอฟ ซี ใจดีเนาะครับเนาะนี่ นี่ครับ พี่ณภัสวรรณครับ เอฟ ซี พี่ณภัสวรรณครับ มีของฝากเป็นกาแฟครับอยู่ในนี่เนาะครับมาฝากพ่อแดงครับเป็นน้ำใจครับคุณพี่ณภัสวรรณครับมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผมตำบลเมืองใต้เนาะครับเนาะอยู่เกาะพะงันครับอำเภอเกาะพะงันครับ เอฟ ซี เพิ่นกับมีโชคมีลาภกับพ่อแดงครับนี่ส่งของมาให้พ่อแดงครับเดี๋ยวเบาแอมเราทงพร้อมทีมงานสีนำไปมอบให้พ่อแดงครับก็ขอให้อยู่ดีไม่แห้งครับมีโชคใหญ่ครับรวยยกช่องอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ ผีเจ้าที่มาบอกครับ เอฟ ซี เด็ดๆสิเป็นตัวไหนครับไปรับชมกันครับ พ่อแดงอยู่ทั้งที่ครับ เอฟ ซี พุ่นตั้งกล้องอยู่ทั้งพุ่นครับ พุ่นครับ เอฟ ซี เนาะ งวดนี้เด็ดๆครับตัวแดงจึงคืงวสันครับไปรับชมกัน สวัสดีครับพ่อแดงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พ่อแดงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เต็มมากกันหลายช่องเนาะครับเนาะ
งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะโซ่ให้ เอฟ ซี เบิ่งนะคะ
พ่อแดงนะคะ เอฟ ซี อีหยังก่อหากรว่าจะได้ก็พ่อ
ค่ะ
เขาต่อเนื่องสามงวดซ้อน
ไปทางอายุปาซา
ที่สาม
ครับ
ที่ว่า
สามงวดซ้อนนะคะเนาะ
ขึ้นนะครับหน่อย
ที่ไปที่มาของสามงวดซ้อนเนาะพ่อแดงพ่อแดงเนาะ
ครับผม
ได้จะได้มาจะได้ก่อ เอฟ ซี บางคนเพิ่นบ่ได้เบิ่งว่าเฮ็ดจะได้คือได้เลข
ครับเจตัง
ค่ะ
นี่มีของฝากครับจากสุราษฎร์ธานีครับ
พ่อแดง
ครับพ่อแดงครับสวัสดีครับนี่เดี๋ยว
มอบมอบอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
เป็นของฝากจากสุราษฎร์ธานีครับอำเภอเกาะพะงันครับ พี่ณภัสวรรณครับพี่ณภัสวรรณครับ
เพิ่นได้อีหยังล่ะบ่าวแอมมาฝากกัน
มองหัวคือกัน
เป็น บ้านได้แกะบางอยู่ครับ บ้านได้แกะบางเลยครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้แน่เนาะ
ให้พ่อแดงรุ่นให้ให้พ่อแดงรุ่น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 
ของฝาก
ได้ของฝากเนาะพ่อแดง
พี่ณภัสวรรณครับจากสุราษฎร์ธานีนี่
มาเพิ่นส่ง
มาไกลเลยครับ
เลยนะคะ เอฟ ซี
โอ้ให้ได้ด้วยนะครับเด้อมีโชคใหญ่ครับพ่อแดงครับขอบคุณครับพ่อแดง
ครับผม
สุดยอด
ค่ะเอากระดาษมาไว้นะคะ
เดี๋ยวเก็บไว้ให้ครับ
ขอให้เพิ่นสุกๆมันหมานอีกเน้องวันนี้เนาะ
โชคมานครับ
นะคะ
เดี๋ยวพ่อแดงมันเราความฝันให้ฟังอีกเนาะครับเนาะ
หากรนี่บ่ธรรมดาเด้เนาะอีหยังก็เขียนตัวเลขใส่ใส่ก็
น้ำพาครับ
เป็นจังไดแดงบ่
ครับ
แดงจึ้งครึงบ่
ครับ
อ๋อเข้ามาแล้ว กี่งวดนะสองหรือสาม
สามสาม
โอ้สามงวดติด
ครับผมสามเก้าสองแล้วก็สี่หกตรงตรงๆงวดนี้สองสี่
ค่ะ
ผมยินข่าวว่าฝันดีครับ
ครับผม
ผีปูผีปูมาหา
อืม
ปูเพิ่นมาหา
เออเว้าสู่ฟังนะครับ
โอ้บอกฝันแล้วที่นี่
ผมมีดาเพิ่นอยู่โพนผม
ค่ะ
เพิ่นมาหาผม
ค่ะ
ค่ะ
มาหอดเพิ่นก็เขียนเด็กใส่ให้ร้านทุกร้ายบ่เดียวนี้เพราะจนนั้นมีเงินสิเขากินบ่ผมว่าบ่มีแล้วปูก็เลย
อืม
เอาจำเอาว่าผู้ที่เขียน
ครับพ่อแดง
เขียนใส่ผนังเฮือน
เดี๋ยวใช้ผนังเฮือน
ครับหน้าบ้านเลย
ค่ะ
อันเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
ครับผม
โอ้
เจ็ดสาม
ครับ
ฝาผนัง
ครับ
เพิ่นให้สองตัวนี่บ่ค่ะ
สองตัวครับ
สองตัว
เพราะว่าปูเพิ่นให้มาแค่สองตัว
ค่ะ
เพิ่นว่าให้หลายบ่ทันได้ได้
โอ้
เพิ่นก็ยังอันไปไกลมาไกลอยู่
ค่ะ
จักสิไปหันไปหนีอยู่ เพิ่นก็ตั้งสมาธิบ่ได้เพิ่นก็เลยว่าจำเอาเดี๋ยวสิเขียนไปให้ตัวแดงยังคือกันผนังเฮือน
ตัว
สามเจ็ด
สามเจ็ด
เจ็ดสาม
สาม
ง่ายคือตรงกันแต่ครับบัด
ให้ตรงกันเลยเนาะ
ครับผม
ไปกลับพอดีเลย
ปูอยู่ทางใดค่ะพ่อแดง
ปูอันพ่อเฒ่าผมมีดาเพิ่นตาย
อ๋อ ค่ะ
เสียแต่โดนแล้ว
เสียไปโดนแล้ว
ค่ะ
หน้าไปเพิ่นมา มายามใดเพิ่นก็ให้ผมนะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นให้อยากให้อยู่สามตัวเพิ่นบ่บ่ทันได้ให้
จ้ะ
เพิ่นก็เลยว่าเอาไปแค่สองตัวซะก่อน
ค่ะ
ใจดีก่อนปู่พอสิบอก
โอ้ค่ะ
เพิ่นสินำหาแม่เฒ่ามาบอกนำอีก
อืม
เพิ่นสิเอาเทิงแม่เฒ่าเทิงนั้นเพิ่นก็พ่อเฒ่าเพิ่นสิมานำกัน
ค่ะ
แต่ว่าเออฟังของพ่อเฒ่าก่อนแล้วผมก็ได้วางสี
แมนครับ
ค่ะ
เพิ่นก็ได้ว่า เออเขียนไปหน้าบ้านเด้อออกไปเบิ่งเอาพุ่นว่า
โอ้ครับ
ไปฮอดตัวแดงจึงคืง
เห็นตัวเลข
ครับ
แดงจึ้งครึ่งบ่
ครับสามเจ็ดตัวเดียวเลยแดงจึงคืง
เห็นตัวเดียวพร้อม
ครับ
สามเจ็ดเจ็ดสาม
ครับผม
ครับอยู่ผาผนังบานเนาะครับ
ครับ
อืม
แสดงว่างวดนี้
ตื่นมาเห็นอีดี มาหอดปุ๊บไผมาเบิ่งเขาก็บ่มานำ
ค่ะ
เขาก็ยาก
โอ้
ผมก็บอกนอกห้องบ้านพอมาหาแม่
ค่ะ
พอมาหามาหาไป
ครับ
มาเขาให้คอยไป
ค่ะ
ปุ๊บเมียเมียกระบาบกล้าลูกญาติเพราะหอดพ่อเจ้าของ
อืม
เอาญาตินี่ยังเขาไปเบิ่งอันเพิ่นเขียนใส่หน้าบ้าน
ครับ
ผมก็เลยออกมาผู้เดียว
ครับ
เห็นเด็กตัวแดงจื้อหึงอยู่หน้าบ้านเลย
อืม
เจ็ดสามสามเจ็ดก็ซื้อเอาครับบัด
จ้ะ
สามเจ็ดเจ็ดสามครับ ให้ก็กลับกันนะตัวกลับ
เจ็ดสามเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ไปแล้วก็กลับมานำเนาะพ่อแดงเนาะ
ครับ
ถึงบนลงล่างน้ำเนาะ
ครับ
ให้ถามความเคลื่อนไหวผีหัวขาดเนี่ยเพิ่นบ่ได้มาหาพ่อแดงบ่
ผมบ่ทันได้ไปหาเพิ่นครับ
ตามจริงนี่มิมีแต่พ่อแดงไปนั่งขอนำเพิ่นแม่นบ่
ครับผม
เพิ่นบ่ค่อยมาหาในความฝันในหยังบ่
บ่ บ่ครับ มีแต่ผมไปนั่งเอากับเพิ่นโลด
อ๋อพ่อแดงไปนั่งเอาเลย
ครับ คือมื้ออื่นที่ผมจังสิเมื่ออีก
อืม
จังสิได้เมื่อนั่งเบิ่งอีก
ครับผม
บ่ได้ว่าเป็นวันพระวันหยังมันบ่ค่ะพ่อแดงที่สิไปขอที่หาเพิ่นแต่ละเทื่อนี่จ้ะ
บ่ครับ บ่ครับ
อ๋อจ้ะ
ถ้าถ้าว่ามันพระนี่บ่
ค่ะ
เฮาติสิบ่กล้า
โอ้ค่ะ
คือบ้านธรรมดาเฮาอันจิตใจเฮามันเปิดเปิ้นโพดนะ
จ้ะ
พอไปนั่งกับเพิ่นได้
ค่ะ
คือวันพระมันจักตัวไหนตัวไหนแน่
อืม
มันก็สิหลายแหละเนาะวันพระเนาะ
ครับ
จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นพระเพิ่นมาหากินข้าวเพิ่นนะครับ
ค่ะ
เพื่อนผมไปนี่ คือไปนั่งอยู่กับเพิ่น
ค่ะ
หลุมเพิ่นจังไดเพิ่นก็มาสะกิดเฮาเองบาดนี้
โอ้
อันคือเฮาไปวันพระจังซี่
ค่ะ
คือมาแบบว่าผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้มาหลายๆคนบ่ล่ะ
จ้ะ
มาเฮาที่นั่งบ่อยู่บาด
อืมจ้ะ
เลยสิบ่ได้ตัวดีครับ
ค่ะแม่น
อันไปนั่งน้ำเพิ่นเพิ่นบอก เอาโลดเด้
เพิ่นหายเป็นโตเลยบ่พอ
ครับผมถ้าไปนั่งกับเพิ่นถ้ามาได้พ้นได้อันนี้บ่เฮาที่จะนั่ง
สิบ่ได้บ่
จิตใจเฮามันสิย้านไปเรื่อย
อ๋อแม่น
สมสู่เฮาไปอันมันธรรมดา
ค่ะ
ค่ะ
คือว่ามันจังบ่มีหลายอันหลายเจ้านะ
มา
ค่ะ
คือแบบว่าเจ้านั้นเจ้านี่ก็สิพ่อแม่เพิ่นเอาเขามาแจกกันนะ
ค่ะ
คืออันที่ตัวผมไปนั่งนำนี่บ่เพิ่น
อืม
พ่อแม่เพิ่นมาสองคนเท่านั้น
ค่ะ
มานั่งอันแจกเขาวแจกน้ำคือบ้านนี้เฮาก็จิตใจเฮากับเพิ่นไปนั่งอยู่กับเพิ่นได้
ครับพ่อแดงบ้านเลขที่กับแปดเจ็ดเนาะครับพ่อแดงเนาะ
ครับผม
ตามที่บ่าวแอมเราทงมาติดตามพ่อแดงนี่ผีพ่อเฒ่านี่เคยบอกเลขถือได้พ่อเทืองเจตังครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
เคยบอกเลขถือแต่นานๆจังสิมาเข้าฝันครับ
เขามือนี่นะครับ
ผีพ่อ แม่นมากูเทือใส่ชุดขาวแขนลูกประคำมากครับ
ครับ
ค่ะ
มาเข้าฝันงวดนั้น มันหลายมันหลายเดือนนะครับ
ค่ะ
เขียนให้ตัวแดงจริงๆถูกเป๊ะเลย เอฟ ซี รวยยกช่อง
โอ้ถูก
แล้วก็ใส่เสื้อแดงพร้อม
แม่นใส่เสื้อแดงมาอีก
อ่า
ตอนบ่าวแอมเราทงมาติดตามนั่นเนาะครับเนาะบ้านเลขที่พ่อแดงนี่แปดเจ็ดเนาะครับ
ครับผม
เอาเขียนลงไว้น้ำนะครับ
เอาบ้านเลขที่ลงด้วย
อันเป็นผีพอหรือผีพอเฒ่าบ่าวแอม
อันเป็นผีอันพ่อเฒ่า
ของ
เป็นผีพ่อเฒ่าครับ
ค่ะ
เป็นผีพ่อเฒ่าเพิ่นกะจำศีล
ครับ
มักสิใส่ชุดขาวครับแขนลูกประคำตอนเพิ่นยังมีชีวิตอยู่
ครับ
บ่าวแอมมาทงนี่ก็เคยเห็นครับ
ครับ
นี่แหละอ้าวงวดนี่จังๆอีกเนาะครับ
นี่ฝากเอฟ
จังๆ
ซี เนาะพ่อแดงเนาะ
ครับผม
ฝากแค่สองตัวเท่านั้นแม่นบ่
ครับผม
ตัวใดเนาะค่ะ
สามเจ็ด
งวดนี้
สามเจ็ดครับ
สามเจ็ด สามเจ็ดเจ็ดสามเนาะพ่อแดงเนาะ
ครับผม
สามตัวเพิ่นบ่เขียน
ผู้ใดมาบอกก็ค่ะ ผู้ใดมาเข้าฝัน
ปู่ครับ
ปู่มาเข้าฝัน
ครับขอบคุณหลายๆครับพ่อแดงครับ
ครับผมครับผม
เลขของพ่อแดงครับ เอฟ ซี พ่อแดงฝันแม่นครับ เอฟ ซี เนาะเป็นพ่อเฒ่าครับผีพ่อเฒ่ามาหาครับบอกเลขสามเจ็ดครับแล้วก็เขียนใส่ในบ้านเจ็ดสามสามเจ็ดตรงกันเป๊ะครับบ้านเลขที่ของพ่อแดงเนี่ยแปดเจ็ดครับบ้านเลขที่ของพ่อแดงแปดเจ็ดครับ เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับขอให้มีโชคใหญ่รวยต่องวดกับพ่อแดงของเฮาครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มาไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม สาธุสาธุ